BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger Next Gen XL Plus นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโคมไฟใหม่นะคะ ทั้งโคมไฟหน้าและโคมไฟท้ายเลยนะคะ โคมไฟหน้าโคมเดิมจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโคม LED Matrix นะคะ ไฟต่ำค่ะ เลยค่ะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ เลยค่ะ ไฟสูงค่ะ ค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะคะ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโคมไฟท้ายนะคะ นะคะ ค่ะ ไฟระบบจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเบรกค่ะ นะคะ ไฟถอยค่ะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ